สวัสดีครับ พบกับรายการ เอ็ม บี เอส Tip รายการไอทีที่จะพาคุณมาพบกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และ notebook รวมถึงซอฟต์แวร์ที่น่าสนใจ เช่นเรื่องราวที่จะนำมาให้ชมกันในวันนี้ ไปชมกันเลยครับ
ครับสำหรับในการระบายความร้อนให้กับ notebook นะครับตามจริงแล้วก็มี อยู่ด้วยกันโอ้โหหลายร้อยวิธีนะครับ ถ้าคุณคิดจะประยุกต์มันใช้นะครับ ในครั้งนี้นะครับที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็คือ อาอาจจะไม่ได้หยิบยกตัวอุปกรณ์ที่มีกันอยู่แล้วในท้องตลาดนะครับ ก็ อย่างเช่นประมาณนะครับ อุปกรณ์ที่มันสำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้สะดวกขนาดนั้นนะครับ หรือว่าไปต่างสถานที่แล้วก็ไม่สามารถที่จะ หาอุปกรณ์มาช่วยการระบายความร้อนตรงนั้นได้นะครับ หรือว่า บางจุดบางตำแหน่งเนี่ยก็ไม่สามารถใช้งาน ด้วยอุปกรณ์เหล่านั้นได้เช่นกันนะครับ หรือว่าฉุกละหุกจริงๆนะครับ แล้วก็ต้องหาอุปกรณ์รอบตัวมาใช้นะครับ ในการระบายความร้อนให้กับ notebook นะครับ ก็วันนี้ผมก็นำเอานะครับ อุปกรณ์ที่อยู่รอบๆตัวนะครับ เน้นแบบหาใช้งานง่ายๆ ซึ่งเราก็มีใช้อยู่แล้วนะครับ รวมถึง เป็นอุปกรณ์ที่บางสิ่งบางอย่างก็อยู่ใกล้ตัวนะครับ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้สนใจเท่านั้นเอง แล้วก็นำ เอามาประยุกต์ใช้นะครับ ในการที่จะช่วยในการระบายความร้อน ก็ เดี๋ยวเรามาว่ากันในแต่ละอุปกรณ์ดีกว่านะครับ ว่ามีวิธีการใดบ้างนะครับ ที่จะช่วยในการระบายความร้อนให้กับตัว notebook นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็ผมก็มานะครับ เรามาทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการที่ ดูว่าเรื่องความร้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ กับตัว notebook ในเรื่องของความร้อนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ตัว notebook เองนะครับ ก็มีการทำงานโดยปกติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมได้ทำให้ดูนะครับว่าเราสามารถเช็คอุณหภูมิได้อย่างไรบ้างโดยใช้ตัว hardware monitor ในการตรวจสอบนะครับ แล้วก็ความร้อนเนี่ยมันก็จะเกิดการสะสมขึ้นได้ถ้าการระบายความร้อนนะครับ การกระจายการถ่ายเทความร้อนข้างในตัวเครื่องไม่ดีนะครับ รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ความร้อนนั้นนะครับ มันจะขึ้นสูงนะครับ วิธีการระบายความร้อนให้กับตัว notebook นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้วิธีการยกตัว notebook ให้สูงขึ้นมานะครับ ยกให้ลอยจากพื้นโดยที่ตรงด้านท้ายตรงนี้นะครับ ตรงตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับ จะ ถ้าว่ากันง่ายๆคือจะให้ต้องต้องลอยขึ้นมานะครับ ให้ลอยห่างขึ้นมาจากพื้นเพื่อที่จะให้มีทิศทางลมโฟเข้าไปทางด้านใต้นะครับ ตรงนี้ ในการระบายความร้อนนั่นเองนะครับ ก็จะให้ลมนะครับ พัดเข้าไปให้ช่วยในการระบายความร้อนตรงด้านใต้ให้ให้มันดีขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้มีอุณหภูมินะครับ เย็น นะครับแทรกซึมเข้าไปบ้างนะครับไม่งั้นจะเกิดการสะสมความร้อนอยู่ด้านใต้ค่อนข้างเยอะสังเกตได้ว่าบางคนใช้งานนะครับมันชื่อว่าแล็ปท็อปก็จริงนะครับแต่ หลายครั้งไม่สามารถวางทำงานบนตักได้นะครับเพราะว่าด้านล่างนี่ร้อนมากนะครับบางตัวนี้มีการระบายความร้อนออกจากด้านล่างด้วยนะครับที่เป่าจะทำให้เกิดความร้อนสะสมทางด้านใต้นี้ครับวางบนตักไม่ได้เลยร้อนมากนะครับ อ่าอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็ ก็หยิบยกมาให้ดูนะครับว่าเวลามันระบายความร้อนเนี่ยจะทำได้อย่างไรนะครับ ก็ถ้าในเบื้องต้นนะครับก็คงจะให้เป็นวิธีการก็คือนะครับ อ่าเป็นการ สมมุติว่าคุณทำงานอยู่นะครับ ถ้าในกรณีที่คุณทำงานอยู่อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ ในบางครั้งคุณทำงานอยู่นะครับ คุณนั่งทำงานอยู่ปั๊บ นะครับ โอ้ร้อนมากนะครับ ทำงานอยู่แบบร้อนมากนะครับ อย่างเช่นคุณเล่นเกมนะครับหรืออะไรก็ตามนะครับทำงานอยู่ร้อนมาก ก็เอาแบบง่ายๆเลยดื้อๆเลยก็ใช้วิธีการนี้แหละครับ ตัวพัดลมนะครับที่เป็นพัดลมเคส ที่มีจำหน่ายอยู่ในทั่วไปนะครับเคสอ่าเคสที่เป็น พี ซี นะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับเอามาตั้งเลยนะครับเสียบปลั๊ก ปั๊บ ให้พัดลมหมุนตรงนี้นะครับให้มันสามารถช่วยในการเป่าความร้อนได้ส่วนหนึ่งนะครับส่วนปลายตรงนี้นะครับก็บางทีก็ใช้เสียบกับ พี ซี ก็ได้หรือว่าเรามีตัวแปลงนะครับต่อจากตัว พี ซี ตรงนี้นะครับตัว พี ซี แล้วก็ต่อเข้ามานะครับแล้วก็ใช้งานนะใช้งานไปเป็นวิธีที่ดิบๆมากนะครับหรือบางคนก็ใช้ตัวแปลงนะครับที่แปลงสัญญาณจากไฟปกตินะครับหรือว่าใช้ ยู เอส บี ต่อเอานะครับแล้วก็ระบายความร้อนจากตรงนี้ไปนะครับก็ทำงานไปเล่นเล่นเกมไปนะครับอย่างนี้แล้วก็ ช่วยในการระบายความร้อนทางด้านบนไปนะครับ เป็นปกติหรือว่าจะใช้เป็นพัดลมตั้งโต๊ะก็ได้เป่าไปนะครับก็หมดเรื่องนะครับแต่ว่ามันก็คงไม่ได้สะดวกงั้นทุกครั้งถ้าเราเอาหาพัดลมมาตั้งได้ก็แสดงว่าเราจะต้องหาตัว cooling pad มาตั้งได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะแนะนำนะครับตัว cooling pad ราคาประหยัด จะพูดว่าประหยัดไม่ได้ครับบางครั้งก็ฟรีนะครับเพราะว่าคุณสามารถหาได้ตามร้าน ไอ ที ทั่วๆไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแพ็คแล้วก็การมากับตัวเมนบอร์ดมากมาตัวอะไรพวกอุปกรณ์ที่เป็น ไอ ที ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับจะมีนั่นก็คือ นะครับอุปกรณ์ที่เรียกว่าโฟมหรือฟองน้ำนั่นเองครับ ก็ลักษณะจะเป็นลักษณะนี้นะครับยังไงก็ได้นะครับขอให้นะครับมันมีเป็นหลุมๆๆๆลงไปนี้นะครับแล้ววาง notebook ไปโดยโดยที่ ไม่เป็นเรียบสัมผัสแบบพื้นโต๊ะอย่างนี้นะครับก็คือไม่ได้เป็นแบบลักษณะของเป็นเรียบไปอย่างนี้นะครับมันก็ต้องมีตัว texture นะครับตัวที่เป็นรูที่ใช้ในการระบายความร้อนบ้างนะครับก็หาตัดมาไซส์เอาให้มันพอเหมาะนะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ แค่นี้เองครับ อะไรก็ได้ที่ยก notebook ของเรานะครับไม่ให้ติดนะครับไม่ให้ติดพื้นตรงนี้มีช่องว่างนะครับ แล้วก็ให้พัดลมนะครับตัว ทำตัวเครื่องเนี่ยสามารถระบายความร้อนทั้งด้านใต้ได้ด้านข้างได้นะครับแค่นี้ก็จบแล้วนะครับแต่ไม่ใช่วางบน ที่นอนอย่างนี้นะครับมันก็ไม่เหมาะนะครับอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่มีช่องระบายอากาศเผลอๆจะทำให้ร้อนกว่าเดิมด้วยนะครับหรือว่า ถ้ามีเงินหน่อยนะครับซื้อ หมอนมาบางทีคุณอาจจะใช้หมอนที่เป็นลักษณะที่เป็นหลุมๆอย่างนี้ก็มีนะครับแต่ว่าอาจจะหลุมจะไม่ได้ลึกขนาดนี้นะครับเป็นหมอนที่หมอนสุขภาพครับอย่างนั้นก็ใช้แทนได้นะครับถ้าคุณคิดว่า เออเอาหมอนมาใช้ชั่วคราวนั่นก็โอเคอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะเพราะว่ามันมันแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคุณไปหาจากไหนก็ได้แต่ว่าบางคนนะครับใช้ตัวลังนะครับที่ไว้ใส่ไข่นะครับถ้าเคยเห็นถ้าเคยเห็นกันเวลาไปตลาดนะครับจะมีลังที่เป็นลุ่มๆๆๆๆใส่ไข่นะครับวางนั้น ตัวนั้นที่เป็นกระดาษตัวนั้นก็ใช้ได้นะครับดูดีทีเดียวนะครับแต่ว่ามันอาจจะวางมือเวลาวางนี้ก็ลำบากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฟองน้ำลักษณะนี้คือวางง่ายเลยนะครับคุณสามารถใช้งานได้สะดวกมากทีเดียวนะครับอันนี้เป็น ถ้าสังเกตได้ว่าจะมี ในลักษณะนี้ก็จะมีคนทำนะมีร้าน มีผู้จำหน่ายบางรายนี้ก็ทำขึ้นมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าทำเป็นแบบจริงจังนะครับอันนั้นคือคุณสามารถเอาไปแช่เย็นแล้วก็เอามาวางใช้เราใช้กับ notebook ได้เลยนะครับตอนนั้นราคาอยู่ประมาณราวๆพันบาทนะครับแต่ว่าอันนี้ฟรีครับก็ลองไปหาประยุกต์ใช้กันดูนะครับแนะนำเลยนี่ก็ค่อนข้างสะดวกมากทีเดียวนะครับอันนี้คืออีกวิธีหนึ่งในการที่จะเลือกใช้นะครับแต่ว่า นอกจากตัวที่เป็นฟองน้ำนี้แล้วนะครับมันอาจจะหายากเพราะบางทีคุณก็คงไม่ได้พกหรือไปหาได้นะตอนนั้นนะครับ มีวิธีหนึ่งนะครับง่ายๆเลย กระดาษกาวสองหน้าครับ วิธีการสุดแสนจะ กำปั้นทุบดินนะครับแล้วก็สะดวกมากนะครับจะว่าไปก็ ก็ไม่ไม่ไม่ได้เชิงว่า มันจะเอามาจริงจังสักเท่าไหร่นะครับแต่ขอให้เป็นแบบลักษณะที่ ก็ฉุกเฉินนะครับเร่งด่วนนะครับก็เวลาเราคิดว่าใช้งานนานๆจริงนะครับถ้าเราไม่อยากแบบทำงานร้อนโอ้โหแล้วต้องทิ้งไว้อีกนะครับเราก็ใช้งานต่อเนื่องอย่างนี้นะครับหามาชิ้นหนึ่งนะครับวางลงไปนะครับวางไปบนพื้นปั๊บนะครับลักษณะนี้ นะครับวางลงไปแล้วก็ notebook วาง ปั๊บเรียบร้อย แค่นี้เองครับ notebook ก็จะลอยจากพื้นแล้วเห็นไหมครับตรงนี้ โล่งแล้วนะครับก็แค่นี้เองนะครับก็ช่วยระบายความร้อนให้กับตัว notebook ได้แล้วนะครับ เป็นวิธีการที่แสนจะง่ายแล้วก็กำปั้นทุบดินไหมครับ <laughs> อย่างที่บอกคือง่ายมากทีเดียวโดยที่คุณก็ยังสามารถทำงานต่อได้แล้วก็ เพลิดเพลินไปกับเกมของคุณหรืองานของคุณนะครับโดยที่ไม่ต้องมากังวลมากว่าผมร้อนอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าในลักษณะนี้ก็จะทำให้คุณคุณวางมือได้ง่ายด้วยแล้วก็สามารถพิมพ์งานได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับเล่นเกมก็สบายนะครับเป็นวิธีการที่แทบจะไม่เสียตังค์สักบาทนะครับแต่ว่าแค่หาให้เจอแล้วกันนะครับอะไรก็ได้ที่มันมาหนุนพื้นนะครับหนุน notebook ให้มันสูงขึ้นนะครับเป็นวิธีการที่ ง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับส่วนถ้าไม่มีแบบนี้นะครับหรือว่าคุณมีแรง มีหนังสือสักเล่มนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นวิธีนะครับส่วนตัวที่ผมจะใช้อยู่ ก็ เคยใช้อยู่บ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่บ่อยหลังจากที่ได้ซื้อตัว cooling pad มาแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับแต่เป็นวิธีการที่ผมมักจะใช้เวลาที่จะออกไปใช้งานข้างนอกนะครับก็วิธีการง่ายๆก็คือมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับให้ให้มีความหนาระดับหนึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับคุณพับ ม้วนเข้าไปอย่างนี้นะครับ ขอให้เป็นหนังสือที่ไม่ไม่ได้ใช้บ่อยก็ได้นะครับถ้ากลัวคุณกลัวว่ามันจะเสียหายนะครับก็ก็เอาเป็นแบบ แค่ทดลองใช้นะครับใช้ชั่วคราวนะครับ วิธีการคือเมื่อเวลาคุณม้วนให้เป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ ม้วนหนังสือเป็นลักษณะนี้แล้วจะหนาจะบางก็ได้นะครับแล้วแต่แต่ว่าถ้าหนามากเนี่ยคุณจะไม่สามารถที่จะวางได้สะดวกนักนะครับก็สอดเข้าไปนะครับ แบบนี้ อ่า ครับปั๊บอ่า แค่นี้เองครับก็ใช้งานได้แล้วก็ยกพื้นขึ้นมาเหมือนกันนะครับแล้วก็แถมยังมีช่องในการระบายความร้อนด้านใต้อีกด้วยนะครับโดยที่ตัว กระดาษแล้วก็ตัว ระหว่างช่องว่างระหว่างตัว notebook กับกระดาษก็จะมีน้อยนะครับแล้วก็ มีลมให้สามารถพัดผ่านได้ข้างใต้นี้นะครับแล้วก็คุณก็ทำงานไปต่อ ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่ง่ายๆแล้วก็คุณสามารถทำได้เองโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงินซื้อหาอะไรให้มันแบบเปลืองนะครับผมก็เป็นวิธีหนึ่งที่ ให้ทดลองทำกันดูนะครับ ครับและนั่นก็คือการระบายความร้อนนะครับด้วย การยกพื้นขึ้นมาด้วยหนังสือนะครับก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่คุณสามารถทำได้ง่ายนะครับแล้วก็หาอุปกรณ์ใช้งานได้เองนะครับในการที่จะระบายความร้อนให้กับตัว notebook ของคุณนะครับทีนี้มาดูอุปกรณ์รูปแบบอื่นกันบ้างนะครับก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ อุปกรณ์ที่เรียกว่า เป็น เหมือนเป็นที่วางหนังสือครับที่วางป้ายวางอะไรก็ตามนะครับที่เป็นพลาสติกลักษณะนี้นะครับโดยที่เวลาใช้งานก็ง่ายๆนะครับก็แค่วางลงไปบนพื้นนะครับแล้วก็วาง notebook ของคุณลงไปนะครับ วิธีการวางก็ง่ายๆนะครับก็เพียงแต่ว่าคุณก็เตรียมอุปกรณ์ของคุณไว้นะครับแล้วก็เอากระดาษกาวนะครับกระดาษกาวสองหน้าแปะตรงนี้ก็ได้นะครับ แปะตรงทางด้านล่างนะครับ ตรงตรงแถบตรงนี้เพื่อที่ใช้สำหรับการ ยึดตัว notebook นะครับ ให้มันอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ต้องใช้เลือกใช้แบบเหนียวมากนะครับ อาจจะทำให้มันแบบบางๆลงหน่อยนะครับ เสร็จแล้ววางลงไปในลักษณะนี้นะครับ วางลงไปกับพื้นเวลาที่คุณจะใช้นะครับ วางลงไปปั๊บนะครับ ก็เอา notebook ของคุณนะครับ วางลงไปตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ วางทับลงไปนะครับ แล้วก็ ลองดูนะครับ ขยับให้ดีนะครับ แล้วก็กางลงไป แค่นี้เองครับ ก็สามารถยกพื้นนะครับ ให้ตัว notebook ลอยขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็ใช้งานต่อได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็สามารถระบายความร้อนได้เช่นกันนะครับ เป็นวิธีการแบบง่ายๆเลยทีเดียวในการที่จะ ช่วยในการระบายความร้อนของคุณเองด้วยอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นที่ วางหนังสือวางป้ายอะไรต่างๆก็ตามนะครับ คุณอาจจะสามารถหาได้เวลาคุณไปงานนะครับ คุณจัดงานอะไรพวกนี้ก็มักจะมีอุปกรณ์พวกนี้ให้ได้เห็นกันนะครับ ก็ ก็หยิบมาใช้ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่ของคุณก็ขออนุญาตเขานิดหนึ่งนะครับ เอามาลองใช้ดูก่อนนะครับ ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ง่ายๆให้คุณสามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ก็มีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะ มีราคาค่อนข้างแพงหน่อย แต่ว่าถ้าของผมเองเป็นของเหลือใช้ก็คือแบบใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแล้วไม่อยากใช้นะครับ ก็คือตัวเคส iPad เคส iPad แบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ เป็นเคสธรรมดาราคาถูกๆนะครับ ที่ เราใช้ในการใส่ iPad แล้วก็ดึงออกมาเพื่อใช้งานนะครับ แล้วก็สิ่งที่เรานำมาประกอบด้วยก็คือตัวคลิปหนีบกระดาษขนาดนี้นะครับ ประมาณตัวนิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนี้ ก็อีกตัวหนึ่งที่นำมาใช้วิธีการนะครับก็คือ ให้พับนะครับตัว รอง iPad ตรงนี้ซะก่อนนะครับ พับให้เป็นลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับหนีบ ตัวหนีบเข้าไปนะครับที่ตัวรอง iPad ตรงนี้นะครับหนีบไปตรงนี้ นะครับ แล้วก็ พับนะครับตรงในส่วนนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ เป็นลักษณะนี้เราหนีบไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีตัวนะครับตัวบังที่เป็นไว้คล้องตัว iPad ตรงนี้อยู่นะครับ เป็นลักษณะนี้คุณก็วางไปนะครับทับไม่ให้ตัว โดยไม่ให้ตัว notebook สัมผัสกับตัวเหล็กที่เป็นคลิปหนีบตรงนี้โดยตรงนะครับ จะทำให้ notebook เป็นรอยแล้วก็พับไปทับไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับจัดวางไว้ตามปกติเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ เราวางไว้ทุกครั้ง แล้วเราก็นำตัว notebook นะครับ ที่เราใช้วางลงไปอีกทีนึง นะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็ได้ที่รอง ตัว notebook แล้วนะครับ โดยใช้เคส iPad รุ่นเก่านะครับ ก็ เป็นของเหลือใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะบอกเฮ้ยมันนะราคาอาจจะแพงนะเคสอย่างนี้นะครับ เราคงไม่ได้ทิ้งกันง่ายๆนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าเคส iPad เดี๋ยวนี้นะครับ ก็ มันก็เป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถหาซื้อได้มากมาย ราคาก็ไม่แพงแล้วนะครับ หลักร้อยไม่กี่ร้อยอาจจะเผลอๆอาจจะทิ้งนะครับ เพื่อนทิ้งหรืออะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ใช้แล้วเราก็ขอมาใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในช่วงที่เราฉุกเฉินหรืออะไรเงี้ยเราก็นำมาใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถยกพื้นขึ้นมาได้ แล้วก็ทำงานได้ตามปกติเลยนะครับ แข็งแรงดีด้วยนะครับ ของขอให้มีแค่อุปกรณ์พวกนี้นะครับ เราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าลองนำไปประยุกต์ใช้กันนะครับ แบบไหนที่เหมาะกับคุณ แล้วก็คุณหาอุปกรณ์ตัวไหนพอที่จะนำมาใช้ในการระบายความร้อนได้ก็ลองเลือกกันดูนะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่สามารถหาของรอบตัวในการระบายความร้อนได้ แต่ก็ คงต้องบอกงี้ครับว่ามันเป็นของที่บางทีอาจจะหาได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าให้ชัวร์เลยนะครับ แน่นอนที่สุดก็แนะนำว่าซื้อ cooling pad มาเถอะครับ เพราะว่า พวกนี้จะทำงานได้ตรงกว่านะครับ ตรงจุดประสงค์การใช้งานของเรานะครับ รวมถึงให้ความปลอดภัยนะครับ โดยที่บางทีเราก็ ถ้าใช้อุปกรณ์อื่นๆนะครับ อาจจะบางทีเราไม่แน่ใจนะครับว่า จะหล่นจะ หักจะอะไรเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราซื้อ cooling pad มานะครับ ก็สามารถนำมาใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ได้ คุณก็วางใจอุ่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่เวลาเลือกก็ดูนิดนึงนะครับว่า ขนาดพอเหมาะไหมนะครับ มีพัดลมกี่ตัวนะครับ วัสดุเป็นอะไรแข็งแรงหรือเปล่านะครับ หรือว่า สามารถนำมาใช้งานได้ในลักษณะใดบ้าง ซึ่งข้อดีก็คือมันแข็งแรงอยู่แล้วโดยปกตินะครับ แล้วก็มีพัดลมอยู่ด้านใต้ หลายๆรุ่นมีพัดลมให้สองตัวสามตัวนะครับ ก็ลองพิจารณาดูว่าถ้าใช้พัดลมขนาดนั้น จะเย็นขึ้นไหมนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้เปลืองแบตหรือเปล่านะครับ เพราะว่าข้อดีมันก็มีแต่ข้อเสียมันก็พอมีอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งคนใช้งานข้างนอกนะครับ ต้องพกพาไปใช้ข้างนอกเนี่ยหนึ่งคือมันพกไม่สะดวกแหละนะครับ ก็ด้วยขนาดที่ นะครับ บางทีก็มันไม่ได้ไซส์ที่ออกมาแบบพกพานะครับ มันก็จะมีขนาดใหญ่ สองก็คือคุณจะต้องเสียพอร์ต ยู เอส บี ไปหนึ่งตัวนะครับ อันนี้แน่นอน เพราะถ้า notebook มีพอร์ต ยู เอส บี น้อยๆก็ระวังไว้นิดนึงนะครับ อาจจะเอาแค่วางยกพื้นก็พอนะครับ ไม่ต้องถึงกับต่อก็ได้ แต่ว่าถ้าต่อพัดลมได้มันก็ดี มันก็จะช่วยในการระบายความร้อนนะครับ ซึ่งก็มีข้อดีนะครับ ในแง่ของ จะทำให้ตัว notebook เราเย็นขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันก็จะกินไฟนะครับ แล้วก็พกพาไม่ไม่ไม่สะดวกแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็ เอาไว้ใช้พิจารณานะครับ ในการที่จะเลือกนะครับว่าจะ ระบายความร้อนแบบไหนดีนะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของการระบายความร้อนด้วยอุปกรณ์รอบๆตัวนะครับ มีวิธีไหนบ้างรูปแบบใดบ้างนะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์กันดูนะครับว่าถูกใจแบบไหนนะครับ แล้วก็ลักษณะใดนะครับที่จะสามารถร่วมการใช้งานมีการใช้งานร่วมกับคุณได้ณเวลานั้นได้สะดวกนะครับ ก็นำไปพิจารณากันดูครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรายการของเรานะครับ และอย่าลืมกด Subscribe Channel NotebookSPEC ให้ด้วยนะครับ คราวหน้าจะมีอะไรดีมาแนะนำ อย่าลืมติดตามชมกันครับ